สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าล่าสุด วิษณุรอดูก้าวไกล รวมเสียงตั้งรัฐบาลเชื่อ ไม่เกิดสุญญากาศ ปัดไม่รู้สวจ่อไม่ยกมือ เมื่อเวลา 8:30 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล หลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งของพรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งว่า เป็นอย่างที่ทุกคนพูดถือเป็นภาระหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะต้องรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลตามขั้นตอน ผู้สื่อข่าวถามว่าจะฝ่าด่านสวได้หรือไม่ เพราะหลายคนนั้นระบุในทำนองว่าจะไม่โหวตนายกรัฐมนตรี นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ เพราะขณะนี้สวมีความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ถ้าไปถามคนนั้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่าง 250 คนคิดไม่เหมือนกันหรอก หากค่อยๆพูดกันก็คงได้ ขอให้เชื่อตนว่า ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดังใจจง ถ้าใจถ้าจงด่ากัน ก็คงนะพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าทำความเข้าใจกัน เหมือนที่บางคนกำลังพยายามทำความเข้าใจ ก็เป็นเรื่องที่ดี เมื่อถามว่าเกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่ ถ้าภายใน 3 เดือนนี้ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ นายวิษณุกล่าวยืนยันว่าไม่มีคำว่าสุญญากาศ จะช้านิดช้าหน่อยนะก็ไม่เรียกว่าสุญญากาศ อย่างน้อยช่วง 2 เดือนนี้กกต.ต้องประกาศรับรองจากนั้นน่ะจึงเข้าสู่ช่วงเวลา รัฐพิธีเปิดสมัยการประชุมเพื่อเลือกประธานสภา และเป็นขั้นตอนของประธานสภาที่จะกำหนด ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกได้ก็เลือก หากเลือกไม่ได้ก็เลือกไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ไม่น่ามีปัญหาขอย้ำว่าสุญญากาศจะมีได้อย่างไรในเมื่อตอนนี้ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่ ผู้สื่อข่าวถามว่าคณะรัฐมนตรีมีเรื่องต้องขอกกต.ให้ดำเนินการอีกหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า ถ้าจะมีก็คือเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการบางตำแหน่งการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็มีวาระที่จะขอไปแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อรอให้พ้นช่วงเลือกตั้งเนื่องจากกลัวจะเป็นข้อครหาให้คุณให้โทษก่อนการเลือกตั้งแต่ในความเป็นจริงหน่วยราชการรายงานมาว่ามีความจำเป็นไม่กี่ตำแหน่งอย่างเช่นผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ยังมีตำแหน่งว่างอยู่เมื่อถามถึงกรณีกกต.อนุมัติให้ครม.ใช้จ่ายงบในกรณีฉุกเฉินวงเงินกว่าหมื่นล้านบาทเพื่อช่วยบรรเทาค่าไฟในเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนายวิษณุกล่าวว่า ก็ต้องแจ้งให้ครม.รับทราบเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณตามขั้นตอนต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดธนกรโดดพบประยุทธ์บอกเรื่องตั้งรัฐบาลขอให้เป็นไปตามกลไกการจัดตั้ง 15 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่านายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติที่ห้องทำงานชั้น 2 ตึกไทยคู่ฟ้ารายงานระบุว่าพูดคุยกันนานกว่า 30 นาทีโดยพลเอกประยุทธ์อารมณ์ดีไม่ได้แสดงสีหน้าเคร่งเครียดอะไรพร้อมให้กำลังใจนายธนกรในการทำงานนายธนกรได้กล่าวขอบคุณพลเอกประยุทธ์ที่เมตตามาโดยตลอดและจะขอเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรและเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศจะระลึกถึงสิ่งที่พลเอกประยุทธ์สร้างความเจริญให้กับประเทศในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ช่วงหนึ่งของการพูดคุยพลเอกประยุทธ์ได้พูดถึงการเลือกตั้งโดยขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกการเลือกตั้งในการจัดตั้งรัฐบาลความคืบหน้าล่าสุดครูหยุยสวย้ำใครรวมเสียงได้เกิน 250 เสียงได้เป็นนายกรัฐมนตรีลั่นไม่มีใครขวางได้ 15 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลออกมาแถลงว่าจะจับมือร่วมกับพรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายค้านเดิมรวมถึงพรรคเล็กเพื่อจัดตั้งรัฐบาลจำนวน 309 เสียงทั้งนี้ต้องได้รับเสียงโหวตจากสสและสวเกินกึ่งหนึ่งคือ 376 เสียงขึ้นไปเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี เท่ากับขาดอีกจำนวน 67 เสียงจึงจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทำให้มีกระแสการกดดัน ให้ว่าที่สวและสวร่วมโหวตตามมติส่วนใหญ่ของประชาชนล่าสุดนายวันลบตังคณานุรักษ์หรือครูหยุยสวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมว่าผมชัดเจนมาโดยตลอดนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์มาแต่ละครั้งมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งใน23 สวที่ปิดสวิตช์ตนเองในการใช้สิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีแต่การที่สื่อนำไปลงสั้นๆแค่นั้นน่าจะยังไม่ชัดเจนพอขอนำมาสรุปให้ชัดเจนขึ้นว่าคราวนั้น ผม ให้สัมภาษณ์ต่อไปอีกว่าใครรวมเสียงได้ข้างมากเกิน 250 เสียงในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เป็นรัฐบาลครับไม่มีใครขวางได้หรอกครับเพราะครั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ด้วยเหตุผลเดียวกันก็คือรวมเสียงได้เกิน250เสียง คราวนี้ก็ยึดหลักการเดียวกันจบนะครับ คนถูกใจก็ไม่ต้องเขียนมาชม คนผิดหวังก็ไม่ต้องเขียนมาด่านะครับครูหยุยระบุความคืบหน้าล่าสุดสรัญวุฒิสอบตกสสอุตรดิตถ์เพื่อไทยกวาดทั้งจังหวัด3ที่นั่ง 15 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานผลการเลือกตั้งจังหวัดอุตรดิตถ์พบว่า3เขตเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยสามารถคว้าเก้าอี้สสได้ยกจังหวัดโดยเขตที่1นางสาวกฤษณาศรีหลักษณ์พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำอยู่ที่ 32,820 คะแนนเขตที่2นายวารุตสิริวัฒน์พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำอยู่ที่ 36,119 คะแนนเขตที่3นายระวีเล็กอุทัยพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำอยู่ที่ 48,779 คะแนนตามมาด้วยพรรคก้าวไกลนางสาวจิรายุดวงแก้วที่ 18,506 คะแนนขณะที่อดีตสสนายสรัญวุฒิสรัญเกตที่ย้ายจากพรรคเพื่อไทยมาลงสมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่3ที่คะแนน 12,896 คะแนน ด้านสสงูเห่าพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลสอบตกทุกคนศรีนวลกระเด็นไม่ติดท็อป3เป็นที่น่าจับตามองในการเลือกตั้งครั้งนี้สำหรับผลการเลือกตั้งของเหล่างูเห่าหรืออดีตสสที่ถูกดูดออกไปจากพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลว่าจะเข้าสู่เส้นชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผลการเลือกตั้งครั้งนี้พบว่าสสที่ลาออกจากพรรคก้าวไกลก่อนยุบสภาในครั้งนี้ยังห่างจากการเข้าเส้นชัยไม่ว่าจะเป็นนายคารมพลพรกลางพรรคภูมิใจไทย จังหวัดร้อยเอ็ดเขต6นายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษนายพิระเดชคำสมุทรพรรคภูมิใจไทย เชียงรายเขต1และนายขวัญเลิศพานิชมาศ ภูมิใจไทยชลบุรีเขต6ขณะที่อดีตสสอนาคตใหม่ที่ย้ายหลังถูกยุบอาทิเช่น นางศรีนวลบุญลือพรรคภูมิใจไทยเชียงใหม่เขต9ซึ่งนับคะแนนไปแล้วก็ยังห่างไกลจากเส้นชัยซึ่งก็สอบตกอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดประยุทธ์กลับบ้านแล้วขอบคุณคนเลือกรวมไทยสร้างชาติไม่ตอบกาก้าวไกลเยอะจะปฏิวัติหรือไม่ เมื่อเวลา 22:04 น. 14 พฤษภาคมที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่เรียบเฉยว่า ขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคน ทุกคะแนนเสียงที่ให้มากับสสเขตและพรรค ผมยืนยันจะทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตาม และตัวผมเองนั้นผมพยายามทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดชีวิตของผมและอุดมการณ์ของพรรคก็เช่นเดียวกัน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย มีความเจริญก้าวหน้า ผมเคารพในวิถีประชาธิปไตยและการเลือกตั้งขอบคุณครับ จากนั้นพลเอกประยุทธ์พยายามเดินออกจากที่ทำการพรรคท่ามกลางการรุมล้อมของช่างภาพและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ โดยมีการพยายามตั้งคำถามถึงจุดยืนของพรรคกรณีที่พรรคเพื่อไทยได้มาเป็นอันดับหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ และคำถามที่ว่าพรรคก้าวไกล ได้คะแนนขนาดนี้จะนำไปสู่การปฏิวัติหรือไม่ โดยพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามดังกล่าว พยายามแหวกวงล้อมไปขึ้นรถเดินทางกลับทันทีพร้อมปฏิเสธ ตอบจัดตั้งรัฐบาลขั้วเดิม การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย